ทดสอบทดลองเจ้ามีรวยนะครับ วันนี้เจ้ามีรวยมีการเดินทางนะครับ วันอาทิตย์สดใสนะครับ มีการทดลองทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ เตรียมรับได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆ นะครับผม มีอะไรช่างจะดูแลตลอดการใช้งานนะครับ ตลอดการใช้งานนะครับผม นี่ครับ เครื่องซอยมะพร้าวเมี่ยงคำแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถทักทายคอมเมนต์ข้อความมาได้ครับ จะได้เนื้อมะพร้าวแบบนี้รอรับออเดอร์นะครับ ยอดขายดีครับ ตอนนี้ลูกค้ารับไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังการใช้งาน ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์เครื่องซอยไม่ต้องนั่งปวดหลังนะครับ ต้องซอยต้องหั่นกันนะครับ มะพร้าวนี่ครับนะครับ มันจะใกล้เคียงนะครับ จะใกล้เคียงซอยมือนะครับ แต่ที่ดีกว่าคือรวดเร็วนะครับ ระยะเวลาการทำงานจะ อันนี้ครับ จะได้เนื้อมะพร้าวแบบนี้นะครับ พร้อมเอาไปคั่วนะครับ เจ้ามีรวยบายช่างพงษ์